อ้าวรองเท้าไปไหนอะ
เท้าอยู่หน้าบ้านนู้น สวัสดีค่ะ
เอ็ดยังกินเหือแตกเหือแตน
ทอดปลาทอดลูกชิ้น ตำบักหุ่ง
โอ้โห
ทอดปลาคอ
อันนี้หอยที่ตำใส่บักอันนั้นบ่
แมนตำใส่
ใส่
ตำบักหุ่ง
ส้มตำ อันนี้ทอดปลาคอครับ ปลาคอน้อย กำลังพอดีกินครับเนี่ย
หน่อยมาหอดแล้ว
กรอบๆแซ่บๆเลยมึง ทอดปลาคออันนี้ โอมมันไปตกเบ็ดปลอมมันไปตีเหยื่อปลอมใดมา7-8 ตัวครับนี่ เลยมาทอดครับ เป็นลูกชิ้น พริกกะปิ มีส้มตำวะแม่บ้านวะ
มีตำบักหุ่ง
ขอชิม
ตำบักหุ่ง
ไส้กรอกหน่อยนะ จะ
เกลือจะตำบักหุ่งแหละ
มากินข้าวแลงนำกันครับทุกคน ทอดปลากินก็ตำส้มแซ่บๆมาเด้อมาเด้อ
สวัสดีจ้ามากินข้าวแลงนำกันจ้า
เดี๋ยวกล้องนี่เห็น
สวัสดีจ้ามา กล่องทางกล่องเลย มาลุย ลุยตำบักหุ่งเป็นยังไง ขออนุญาตบ่กินตอนด้วยจากกินมือดีกว่า
มากินข้าวนำกันทุกคนมาเด้อมาเด้อ มีส้มตำ ทอดปลา มันนี่ก็ขอเป็นไม่เอาช้อนแล้วกัน
ลูกทุ่งดีกว่า
ทอดปลาเนาะ ทอดปลาคอเนาะ มันนี่โอมบ่ได้มาเลย เบิดเลยได้โอม เบิดเลยได้ปลาบัดนี้ ต้องไปหามาตุนไว้แล้ว หมดแล้ว
เขาพักอะไรนะพักอะไร แซ่บผัก
อร่อย ส้มตำ ใส่หอยพร้อม หมัก แอปเปิ้ล เป็นไง สูตรไหม สูตรใหม่สูตรใหม่
แซ่บ กับหอม
ย่างกระแทบ ตะคอน ไม่ย่างมันหอม อร่อยไหม เนื้อว่าน้ำจิ้มบ่อร่อย นะ น้ำจิ้มมัน
หอมจัง
บ่ผ่านหรอกน้ำจิ้มขวดเดียว ไม่ใช่ จิ้มขวดหาเจ้าแซ่บๆเนี่ย
อืม เจ้าจะแจกเขาไม่ได้ขายเนาะ ไปหยุดไปกระทิง เออ แซ่บ
บ๊ายบายนะ
เอาเลยจ้าบ๊ายบาย แซ่บปาก
ทางนี้กำลังแซ่บ
แซ่บ ไปไหนนะเจ้า โชว์กล่องงานแบบแซ่บ
บะเขือไข่หำเอ้ยบะเขือไข่เตา เป็นยังไง ทอดปลาแจ๋วไหม กัดเบิดหัวหน่อยพี่ยัง กรอบกรุบกับ ทอดให้กรอบๆเลย แต่มึงฮุงแซ่บหอย แซ่บเสือเห็นแล้ว
หอยเค็มสดๆ
ไปเจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีคร
สวัสัดีจ้าบ๊ายบาย
บ